สวัสดีค่ะอ่า good evening ตอนนี้ที่คุณครูส้มอัดเป็นช่วงเวลาเกือบสี่สี่ทุ่มเนาะ It's almost ten p m ก็ดึกแล้วนักเรียนมาดูอีกทีวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ วันนี้ที่ครูอัดวันที่ สิบเก้า มกราคม เดี๋ยวก็ทำตามสัญญาเนาะ จะมาสอนเรื่อง Past Continuous นะคะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ย อ่าถ้าได้ยินเสียงชัดเจนแล้วครูจะแชร์หน้าจอแล้วนะ โอเค Past continuous tense นะคะ เห็นหน้าจอไหมเอ่ย โอเค zoom in หน่อย อะ Past continuous แตกต่างจาก past simple ยังไง คอนเซ็ปต์ให้จำเลยนะคะง่ายๆก็คือ เราจะเรียนเรื่องเหตุการณ์ที่กำลังทำอยู่ในอดีต ถ้าเป็น past simple ก็คือให้นึกสภาพเป็นเหมือนแบบรูปถ่ายภาพนิ่งเนาะที่เราดูภาพนิ่งก็คือจบไปแล้ว กินข้าวเป็นรูปกิน ข้าวหมดจานแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าเป็น past continuous ก็คือเรากำลังอัดวิดีโอเหมือนที่นักเรียนดูอยู่มีภาพเคลื่อนไหวอยู่ในหัวนะคะเช่น ตอนสองทุ่มเมื่อคืน ฉันกำลังกินข้าว ย้อนกลับไปอดีตนะ แต่เป็นภาพกำลังเคี้ยวจุบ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 นะคะ โอเค ทีนี้ค่ะ มันก็มีโครงสร้างอยู่ให้จำนะคะ พอเป็น past continuous continuous แปลว่าต่อเนื่อง เนาะ past คืออดีต continue ก็คือต่อเนื่องนะคะ เน้นให้จำง่ายๆก็คือ คืออะไร คืออะไรล่ะคะครูส้ม ตัวนี้เลยค่ะ ประธานนะคะ subject บวก was หรือ were แล้วก็เติมอ่ากริยาที่ต้องเติม ing เดี๋ยวนะรอเอาปากกาออกมาก่อนแป๊บหนึ่ง ประธาน subject was were แล้วก็เติม ing นะคะปึ๊บ นี่ ตัวนี้เนาะ ประธานภาษาอังกฤษมันคำนี้อยู่แล้ว subject นะคะ was หรือ were was หรือ were ใช้อย่างไร มาดูตัวอย่างกันค่ะ ตารางนะคะ อะไรบ้างที่ใช้ was ก็คือมี I นะคะ he she it หรือชื่อคนหนึ่งคนที่นักเรียนอาจจะไม่ทราบว่าเขาชื่ออ่าเพศอะไรอ่าสมมุติ สมมุติชื่อครูส้มเนี่ยสุมานา ซึ่งจริงๆ แล้วสุมานาเนี่ย ถ้าเป็นทางฝั่งอินเดียเนาะภาษาเป็นมันเป็นภาษาฮินดี ทางนั้นเขาก็ใช้เป็นชื่อผู้ชายได้เหมือนกัน เราไม่รู้อะว่า เนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิง เราก็ใช้ was นะ subject เป็น was แล้วก็ตามด้วย verb อันนี้ verb ช่องหนึ่งนะ play อย่างเงี้ย แล้วเราก็เติม ing เป็น playing Sumana was playing something yesterday morning อะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือกลุ่มที่ใช้ was นะกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองก็คือ you we they หรือชื่อคนหลายคน เช่น Sumana and อ่า Teacher Somi and Teacher Ruby อ่ะ อย่างนี้นะคะ ก็เป็น were were นะคะ You were playing. We were playing. They were playing หรือ Teacher Somi and Teacher Ruby playing piano อะไรก็ได้ ลองแต่งประโยคดูนะ keyword เหรอคะ keyword ที่นักเรียนจะเห็นเนาะจากตัวรูปประโยคก็คือ มีคำว่า at เวลาก็คือแบบ เวลาคือกี่โมงเนี่ยตัวอย่างเนาะ at eight p m ก็คือช่วงเวลาสองทุ่มนะคะ at eight p m yesterday. At eight p m yesterday you were playing piano at eight p m yesterday อันนี้รูปแบบเป็นประโยคหรือ at this time last week อันนี้เป็น keyword ที่มักจะโผล่มาในประโยคเสมอนะคะ เพื่อที่จะบ่งบอกระบุเวลาว่ามันเป็นอดีตนะมันเป็น past P A S T past ที่แปลว่า อดีตนะคะตัวอย่างช่วยจำจ้ะ อันนี้มีสามประโยคด้วยกันเนาะ ประโยคบอกเล่านะคะ She was sleeping. She was sleeping ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ ก็แค่เติม not ไปหลัง was หรือ were ถ้าเป็น she ก็คือกลุ่มที่ตารางกลุ่มที่หนึ่งถูกไหมอ่า she was not หรือถ้าย่อก็คือ wasn't sleeping หล่อนไม่ได้นอนนะคะหล่อนไม่ได้นอนนะเวลานั้นน่ะ โอเค หรือถ้าเป็นรูปประโยคคำถามใช่ไหมคะ เอา was หรือ were ขึ้นก่อนเสมอ Was she sleeping? Was she sleeping? เนาะรูปประโยคใช่ไหมประโยคคำถามก็คือเอา verb ขึ้นก่อนตามด้วยประธานแล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing นะเนาะอันนี้ verb to be แบบอดีตนะอ่ะลองมาทำดู ครูสอนไปแล้วถ้านักเรียนงงกลับมาดูซ้ำ pause แล้วจดตามนะคะมาลองทำกันดูค่ะครูมีตัวอย่างทั้งหมด สามสิบ ข้อ มาดู part A ก่อน เอาง่ายๆเลย มันมีรูปแบบประโยคมาอยู่แล้วให้เติมแค่ was หรือ were เท่านั้นเอง ดังนั้นนักเรียนต้องจำ subject กลุ่ม subject ให้ได้เนาะ I นี่เป็น was นะคะ they เป็นพหูพจน์เป็น plural ก็เป็น they were. I was eating dinner. They were playing football. It it ก็เป็น was นะคะ we Were my mom คนหนึ่งคน my mom นี่ถ้าเป็นแทนก็ต้องใช้ she ถูกไหม พอเป็น she ปั๊บ นี่วงเล็บเป็น she ปั๊บก็ต้องเป็น she was my mom was cooking the cats เติม s the cats were running เป็นพหูพจน์ไง เพราะไม่ อย่าเห็นว่าเป็น cat แล้วเป็นสัตว์แล้วก็จะตามด้วย it นะพอมี s แสดงว่าหลายตัว ก็ต้องเป็นพหูพจน์ ถ้าแทนก็คือแทนคำว่า they ค่ะ They were running. You ง่ายนี่ You were reading a book ใช่ไหม ถ้าดูตามตารางเนาะ สมชาย เพศชายหรือเพศหญิง ถ้าแทนก็เป็นเพศชายก็เป็น he พอเป็น he ก็ตามรูปแบบประโยค he was สมชาย was studying English เห็นไหม ทุกอันเติม ing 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 และ ing นะ teachers เติม s อะ teacher ครูหลายคนแน่นอน teacher เป็น they they were teachers were talking in the room นะ a bird bird เติม a นับเป็นนกหนึ่งตัวนะ นกหนึ่งตัวเลยคะ was flying in the sky นกบินขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ ทีนี้นักเรียนดูนะบางอันนักเรียนจะอาจจะสับสนถูกไหม ถ้าไม่ได้ดู article ดีๆ หรือเติม s หรือเปล่า ถูกไหมคะ ไปต่อ อ่ะ มาดูต่อ โอ้ย ไปมาก part B ค่ะ เปลี่ยนกริยาในรูปวงเล็บให้เป็น ing เรารู้แล้วเนี่ยคือ verb ช่องหนึ่ง ปกติเลย ต้องมาเติม ing บางอันนักเรียนดูดีๆนะ ถ้าคำสั้นมันจะเบิ้ลตัวสะกดเนาะนี่ เขาแจ้งไว้อยู่ตรงนี้ ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ he was walking เติม ing เข้าไปค่ะ to school เนาะ I was doing my homework. They were swimming เติม n ไปอีกตัวไอ้เติม m ไปอีกตัวหนึ่งนะ swimming เป็น double นะคะ นะคะ She was dancing ตัด e ออกจ้ะแล้วเติม ing ได้เลย เพราะว่ามันเป็นสระไง เราจะตามด้วยสระ ing อยู่แล้วนะคะ อ้าวครูทำไม doing ไม่ไม่ไม่ตัดล่ะ ถ้ามีแค่ do อย่างเดียวมันจะเป็น ding มันก็ต้องเป็น doing นะคะ มันแปลกๆเนาะ We were We were อะไรเดาสิมันมี e ตรงนี้ having lunch ตัด e เหมือนกันกฎเดียวกันกับข้อ สิบสี่ ค่ะ The sun was shine มี e shining shining แปลว่าอะไรจ๊ะ นักเรียน shining แปลว่า ส่องแสงสว่างนะคะ You were listening เติม ing ไปได้เลยนะคะ It was you were listening to the music คืออะไรคะ ฟังดนตรี It was ทำไม มันกำลังจะมืดค่ะ ข้อนี้มันกำลังจะ It was getting dark เนาะ My friends หลายคน were เพื่อนฉันกำลังหัวเราะกันอยู่ หลายๆคน laugh laugh อะไรจ๊ะ laughing อ่านว่า laughing นะไม่ laughing นะนะคะ The baby was crying crying เติม ing ไปได้เลยนะคะอ่าโอเค ต่อไปมีอะไรอีกจ๊ะ มา ทีนี้ part C ค่ะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะอ่านักเรียนเดี๋ยวก่อนที่จะไป part C เมื่อกี้ครูลืมอ่า remind เนาะทวนให้ฟังอีกรอบ verb บางตัวมันไม่สามารถเติม ing ได้เลยใช่ไหม walking นี่เติม ing ได้เลยง่าย doing เติม ing ได้เลยง่าย dancing ลงท้ายด้วย e แบบนี้ ทั้ง dance have shine คุณตัด e ออกไปก่อนแล้วเติม ing นะคะ swimming swimming กับ getting ตัวนี้มันเป็น verb คำสั้น สั้นมาก ดังนั้นก็ต้องเติมตัวสุดท้ายไปเพิ่มอีก เพื่อเพิ่มเสียงเป็น swimming นะคะ เป็นสองเสียง เนาะแล้วก็ getting เหมือนกัน เติม t ก่อนแล้วค่อย ing นะคะ listening เติมได้เลยนะคะ laughing ing ได้เลย crying ก็เติม ing ต่อได้เลยนะคะ ต่อไปเขาให้วงกลมเลือก เขามี was กับ were ให้คุณเลือก ดังนั้นคุณต้องดูประธานดีๆหรือ subject ของประโยคเนาะ ข้อ ยี่สิบสอง ค่ะ At nine p m yesterday เวลาสามทุ่มของเมื่อวานนี้ I อะไรคะ ฉันกำลังหลับ sleeping I was sleeping เนาะ ตามตารางเงื่อนไขของ subject ข้อที่ ยี่สิบสอง ค่ะ รูปประโยคปฏิเสธค่ะ พวกเขา they พวกเขา playing games were not หรือ wasn't weren't หรือ wasn't เป็นประโยคปฏิเสธที่แปลว่าไม่ได้ทำอ่ะเขาเขาไม่ได้เล่นเกม They weren't playing games นะ แล้วต่อไปค่ะ มี was กับ were ให้เลือกเนาะ You listening to me? นี่เธอได้ยินที่ฉันพูดปะอ่า อะไรคะ ถ้าเป็น you ก็ต้องเติม was หรือ were เติม were เข้าไปนะคะ Were you listening to me? Were you listening to me? นะ ข้อ ยี่สิบสี่ ค่ะ What was หรือ what were she doing? She นะ keyword คือ she นะ subject ก็ต้องเป็น What was she doing? What was she doing? What was she doing? เนาะต่อไปข้อ ยี่สิบห้า my dog คือประโยคค่ะ barking at the cat คำนี้ barking แปลว่า เห่า bark เป็น verb ช่องหนึ่งนะ นักเรียนเขียนคำศัพท์ไปด้วยนะคะ verb ช่องหนึ่งเติม ing เนาะตามกฎของ past continuous dog คือแทนค่าด้วย it it was my dog was barking at the cat นะคะข้อ ยี่สิบหก ค่ะ we subject we not driving fast พวกเราไม่ได้ขับรถเร็ว อะไรจ้า we were นะคะ we were ตามเงื่อนไข Tom and Jerry ชื่อคนสองคนค่ะ ชื่อคนสองคนต้องเป็น they แทนค่าด้วย they was the were Tom and Jerry fighting ตีกัน Tom กับ Jerry were they were fighting นะคะต่อไป it snowing last night. It snowing last night เขาจะถามว่าเมื่อคืนเนี่ยหิมะตกไหม it นะเป็นประธานก็ต้องเป็น Was it snowing last night? Was it snowing last night? นะคะต่อไปข้อ ยี่สิบเก้า ค่ะ I ประโยคนะ sitting on a chair ฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้ I was นะคะและสุดท้ายค่ะ the students เติม s แน่นอน นักเรียน สามสิบ ชีวิตนี่ใช่แน่นอนทั้งหมดห้องเลย The students writing in their notebooks their นี่ไง ใช่ไหม รูปกรรมของอะไรของ they ค่ะ แทนค่าด้วย they notebooks กำลังเขียนอะไรบางอย่างในสมุดนะคะ They were writing in their notebooks นะคะโอเค ประมาณนี้ ขอให้จำ keyword แล้วก็ขอให้โชคดีกับการสอบนะ Past continuous tense นะคะเป็นเหมือนการอัดวิดีโอเนาะหรือเป็นภาพเคลื่อนไหว เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแต่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะถ้า past simple ก็คือดูรูปแห้งๆเนาะไม่เคลื่อนไม่ไหวใดๆทั้งนั้น โอเค ขอให้โชคดีแล้วเจอกันใหม่ในการสรุปบทเรียนวิชาอื่นในครั้งต่อไปนะ ไปแล้ว